ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญามณีโชติผู้สื่อข่าวและผู้อำนวยการครับมีข่าวใหม่เกิดขึ้นในสังคมออกมาไขข่าวไขปัญหาว่า ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสังคมนั้นเป็นความผิดตามกฎหมายหรือไม่อย่างไร นะครับก็ชัดเจนครับเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบ มีนา สองห้าหกสอง ที่ศาลจังหวัดเชียงรายได้มีคำพิพากษา ในกรณีที่พลตำรวจโทชัดนะครับ ได้ยื่นฟ้องเน็ตไอดอลคนดังนะครับดร.เทอดศักดิ์เจียมจิตวัฒนา ในข้อหาฐานความผิดเกี่ยวกับ หมิ่นประมาทและก็ความผิดว่าด้วยความผิดคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เป็นกรณีที่ทาง ดร.นะครับได้ มีการโพสต์ข้อความหรือนำข้อความนะฮะลงเข้า YouTube โดยมีการเข้าใจว่านะครับ บุคคลที่ดร.เทอดศักดิ์กล่าวถึงนั้นเป็นตนเองนะครับทั้งนี้พลตำรวจโทชัดนะฮะผู้เสียหายได้ทราบว่าบุคคลทั้งสองก็คือหมายถึงดร.เทอดศักดิ์และก็ทีมงาน ได้ร่วมกันสร้างและบันทึกวิดีโอเทปกล่าวหาใส่ร้ายด้วยข้อความอันเป็นเท็จว่านะครับ อดีตตำรวจไทยยศพลตำรวจโทซึ่งเคยเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลที่ผ่านมา เป็นผู้ประสานงานบงการฆ่า พลตรีขัตติยะสวัสดิผล ก่อนจะนำคลิปนะฮะวิดีโอดังกล่าวอัปโหลดและก็ไปลงในเว็บไซต์ YouTube ให้สมาชิกดูในชื่อ เปิดเบื้องลึก ใครฆ่าเสแดงนะครับ ในในเขาในเรามีเขาในเขามีเรานะครับก็เป็นกรณีเกิดเหตุตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับช่วงเดือนพฤศจิกา สองห้าห้าเก้า ช่วงนั้นก็มีการไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนปอท หลังจากที่พนักงานสอบสวนปอทได้รับแจ้งความร้องทุกข์จาก พลตำรวจโทชัดก็ปรากฏว่าได้พิจารณาถ้อยคำที่มีการพูดถึง พลตำรวจโทคนหนึ่งนะครับ ก็เป็นกรณีที่ไม่เข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองหก มาตรา สามสองแปด และไม่ใช่ความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบ พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดคอมพิวเตอร์ก็มีความเห็นไม่ดำเนินคดีต่อ ยังไม่พอแค่นั้นนะครับหลังจากนั้นทางพลตำรวจโทชัดนะฮะได้ไปยื่นฟ้องต่อศาลด้วยตนเอง เบื้องต้นนะครับในชั้นไต่สวนมูลฟ้องนะฮะทางดร.เทอดศักดิ์ไม่ได้เดินทางไปที่ศาลศาลก็มีคำสั่งรับฟ้องว่าคดีมีมูล หลังจากนั้นในชั้นพิจารณานะครับดร.เทอดศักดิ์กับทีมงานก็ได้แต่งตั้งทนายเข้าไปซักค้านและนำพยานหลักฐานต่างๆไปหักล้างว่าไม่ได้หมายความถึงตัวพลตำรวจโทชัดนะครับ ก็เป็นเหตุทำให้ศาลชั้นต้นได้มีคำพิพากษา ยกฟ้องนะครับยกฟ้องว่าเนื่องจากว่าการกล่าวอ้างกล่าวหาดังกล่าวนั้นไม่ได้ระบุชื่อ สกุลนะฮะของบุคคลใดเป็นเพียงแค่กล่าวอ้างลอยๆ ถึงแม้ว่าตัวโจทก์นะครับจะเข้าใจว่าเป็นตัวเองก็ต้องนำสืบ นะให้ได้ว่า ทางดร.เทอดศักดิ์หมายถึงตนเอง หลังจากนั้นนะฮะหลังจากที่ศาลชั้นต้นนะฮะจังหวัดเชียงรายได้มีคำพิพากษายกฟ้อง ทางฝ่ายโจทก์ก็ได้ยื่นอุทธรณ์ ต่อศาลอุทธรณ์ภาคห้า ชัดเจนครับเมื่อวานนี้ศาลอุทธรณ์ภาคห้าได้มีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นก็คือยกฟ้องเห็นไหมครับ ยกฟ้องก็เป็นอันทำให้คดีนั้นยุติ ในกรณีนะฮะความผิดทางอาญานะครับบทบัญญัติประมวลกฎหมายอาญามาตรา บทบัญญัติตามพระราชบัญญัตินะฮะ ความผิดคอมพิวเตอร์นะและก็กรณีความผิดเกี่ยวกับหมิ่นประมาท ประมวลกฎหมายวิธีการความอาญามาตราสองสองศูนย์ก็บัญญัติไว้ชัดเจนนะครับ ห้ามคู่ความนะฮะฎีกาในกรณีที่ศาลพิพากษายกฟ้อง ในชั้นต้นและชั้นอุทธรณ์นะครับ ก็เป็นกรณีที่ต้องว่ากล่าวกันไปอีกหนึ่งอย่างหนึ่งนะครับว่าจะมีการฎีกาต่อหรือไม่อย่างไรนะครับ ส่วนประเด็นดังกล่าวนะหลายคนสงสัยว่ามันจะยุติหรือไม่อย่างไรนะครับการจะยื่นคำร้องต่อศาลขอให้พิพากษาที่นั่งพิจารณา ในคดีที่ความเห็นแย้งให้ฎีกาได้หรือไม่อย่างไรนั้นก็เป็นสิทธิ์ของฝ่ายตัวโจทก์ ชัดเจนครับในกรณีดังกล่าวก็เป็นกรณีที่ทางดร.เทอดศักดิ์เน็ตไอดอลชื่อดังนะฮะเจ้าของสำนักข่าววิหกนิวจะดำเนินคดีฟ้องร้องใช้สิทธิ์โต้แย้งกลับไป เรื่องดังกล่าวก็เป็นกรณีที่ทางดร.เทอดศักดิ์นะฮะได้พิจารณาแล้วก็ เห็นว่าตัวเองนี้ถูกโต้แย้งสิทธิ์ และถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมนะครับบอกว่าไม่ได้พูด หมายถึงตัว พลตำรวจโทชัด ก็ต้องใช้สิทธิ์ฟ้องกลับในคดีอาญาในข้อหาความผิดนะครับฟ้องเท็จ ก่อนที่จะมีการนำคดีไปฟ้องที่ศาลจังหวัด เชียงรายนะครับ ทางพลตำรวจโทชัดนะครับได้มอบอำนาจให้ทนายความเดินทางไปร้องทุกข์นะครับ ก็มีรายงานข่าวนะฮะอดีตรัฐมนตรีชัดฟ้องเทอดศักดิ์ ใส่ร้ายพันฆ่าเสแดงนะฮะอันนี้เป็นเรื่องข่าวเก่านะฮะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนสองห้าห้าเก้า มอบหมายให้ทนายความเข้าแจ้งความปอทเอาผิดเทอดศักดิ์เจียมจิตนาใส่ร้ายบงการฆ่าเสแดง นะครับก็เป็นการรายงานข่าว ก็มอบให้นายพานุวัฒน์บุญยกิติอายุยี่สิบห้าปี นะฮะไปร้องทุกข์ต่อปอท หลังจากร้องทุกข์แล้วทางปอทพนักงานสอบสวนก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานมีความเห็นว่าไม่เข้าข่ายความผิด ทางพลตำรวจโทชัดไม่ยอมนะฮะได้ใช้สิทธิ์เป็นโจทยื่นฟ้องเองนะฮะยื่นฟ้อง เจียมศักดิ์นะฮะดร.เจียมศักดิ์ต่อเทอดศักดิ์นะฮะเทอดศักดิ์เจียมจิตวัฒนานะฮะต่อศาลจังหวัดเชียงราย ในช่วงปีห้าเก้า ปีห้าเก้า หกสิบ หกหนึ่งนะฮะหกสอง เมื่อวานนะครับ ยี่สิบ มีนาสองห้าหกสองศาล อุทธรภาคห้าได้อ่านคำพิพากษาศาลอุทธรภาคห้า พิพากษายืนตามศาลต้นคือยกฟ้อง แน่นอนครับคนนี้ก็สงสัยว่าแล้วถ้าหากศาลยกฟ้องแล้วทาง พล ตำรวจโทชัดมีความผิดหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องพิจารณาต่อไปว่าการที่ไปยื่นฟ้อง ดร.เทอดศักดิ์เป็นการกรณีฟ้องเท็จต่อศาลไหมนะครับและก็ต้องพิจารณาตามมาตราหนึ่งเจ็ดห้า นะครับเบื้องต้นการไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนก็เป็นการแจ้งความต่อเจ้าพนักงาน เพื่อเอาผิด ดร.เทอดศักดิ์นะก็เป็นการกรณีแจ้งความตามมาตราหนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสี่ถ้าหากรู้ว่าไม่มีความผิดเกิดขึ้น หรือมีความผิดเกิดขึ้นแต่ไปแจ้งความในข้อหาที่ร้ายแรงกว่าความเป็นจริงก็เข้าข่ายตามมาตราหนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสี่ก็ต้องรับโทษไปตามขั้นตอนนั้นนะครับและต่อมากรณีดังกล่าวเมื่อทางปอท.ได้สรุปแล้วว่า กรณีการร้องทุกข์ของพลโทพลตำรวจโทชัดไม่น่าเข้าข่ายความผิดเนื่องจากคำพูดของ ดร.เทอดศักดิ์ไม่ได้ระบุชื่อสกุล ว่าบุคคลที่เป็นนายพลตำรวจโท ที่เป็นการฆ่า พลตรีขัตยะสวัสดิผลหรือเสแดงนั้นเป็นใครยังไงนะครับก็เป็นการเข้าใจด้วยลำพังความคิดตัวเอง ก็เป็นกรณีว่าเป็นการนำความเท็จนะครับ ทางอาญาไปฟ้องผู้อื่นต่อศาลไหมนะครับก็มีชัดเจนนะฮะประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งเจ็ดห้าเรามาดูกันนะครับเขาเขียนว่ายังไงนะครับ มาตราหนึ่งเจ็ดห้าผู้ใดเอาความอันเป็นเท็จฟ้องผู้อื่นต่อศาล ว่ากระทำความผิดอาญาหรือกระทำความผิดอาญาร้ายแรงกว่าความเป็นจริงต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี นะฮะเห็นไหมกรณีดังกล่าวนี้ก็เป็นกรณีที่ ต้องพิจารณาว่าความที่พลโท ชัดนะฮะได้ยื่นฟ้องดร.เทอดศักดิ์เป็นเท็จหรือไม่นะฮะถ้ากรณีดังกล่าวในการเบิกความนะฮะถ้าไปเบิกความยืนยันข้อเท็จจริง ว่า ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้นดร.เทอดศักดิ์ได้กระทำความผิด และก็เป็นการกล่าวอ้างใส่ร้ายป้ายสีตนเอง ถ้าหากว่า เป็นกรณีเบิกเท็จก็ต้องโดนฟ้องอีกในข้อหาหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับมาตราหนึ่งเจ็ดเจ็ดก็ชัดเจนครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดบัญญัติว่ายังไงครับพี่น้องประชาชนครับเรามาดูนะครับ มาตราหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะฮะก็เป็นความผิดนะที่มีการเบิกความ ต่อศาล หนึ่งเจ็ดเจ็ดจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะคือเบิกความในคดีแพ่ง และก็เบิกความในคดีอาญา กรณีดังกล่าวก็เป็นการเบิกความในคดีอาญานะครับผู้ใดเบิกความอันเป็นเท็จในการพิจารณาคดีต่อศาล ถ้าความเท็จนั้นเป็นข้อสำคัญในคดี ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทอันนี้เป็นกรณีเบิกความเท็จในกรณีแพ่งนะฮะ ถ้าความผิดดังกล่าวในวรรคแรกได้กระทำในการพิจารณาคดีอาญาต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีโทษหนักกว่า สำคัญคือต้องเป็นข้อสำคัญในคดี ข้อสำคัญในคดีคือกรณีดังกล่าวที่พิพาทกัน ว่าเทอดศักดิ์ เจียมจิตนาได้ใส่ร้าย พลตำรวจโทชัดหรือไม่ นะครับเรื่องดังกล่าวก็ต้องนำสืบต่อศาลเช่นเดียวกัน กรณีดังกล่าวระหว่างมีการนำสืบพยานหลักฐานต่อศาลนะฮะได้มีการอ้างพยานหลักฐานในส่วนอื่นเข้าไปด้วยหรือไม่ ถ้าอ้างแน่นอนครับมันก็เป็นกรณีนำสืบหรือแสดงหลักฐานอันเป็นเท็จต่อศาลนั่นก็เป็นความผิดอีกกรรมหนึ่งนะครับ ต้องไปดูครับว่ามันความผิดดังกล่าวมันเข้าข่ายความผิดมาตราไหนเรามาดูนะครับการอ้างพยานหลักฐานต่อศาลนะครับ พี่น้องให้รู้คือมาตราหนึ่งแปดศูนย์นะครับหนึ่งแปดศูนย์มาจากว่าไงครับผู้ใดนำสืบหรือแสดงหลักฐาน อันเป็นเท็จในการพิจารณาคดี ถ้าเป็นพยานหลักฐานในข้อสำคัญ ในคดีนั้นต้องระวังโทษคุกไม่เกินสามปี อันนี้คดีแพ่งนะครับวรรคสองนะครับถ้าความผิดดังกล่าวในวรรคแรกได้กระทำในการพิจารณาคดีอาญา ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเห็นไหมครับในกรณีดังกล่าวเป็นก็คดีอาญาทั้งหมดถ้ามีการนำสืบและแสดงหลักฐานอันเป็นเท็จ เรื่องดังกล่าวนี้นะครับก็ได้ข่าวว่าดร.เทอดศักดิ์ เจียมจิตนาได้ส่งเอกสารมาให้ผมนะฮะพิจารณาว่าเข้าข่ายความผิดดังกล่าวหรือไม่อย่างไรถ้าหากเข้าข่ายก็ต้องยื่นฟ้องต่อศาล ในเขตนาถทุกข้อกล่าวหาทุกกระทงความผิดนะครับก็เป็นกรณีที่ความผิดเกิดขึ้นเราต้องนำมาวินิจฉัยว่าเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายหรือไม่ มันเป็นสิทธิ์นะฮะเป็นสิทธิ์ในกรณีที่ทางฝ่ายโน้นก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องดร.เทอดศักดิ์แต่ถ้าฟ้องร้องแล้วมันเป็นเท็จ แน่นอนครับดร.เทอดศักดิ์ก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องกลับไปนะครับหลายคนสงสัยว่าการที่ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องเนี่ยเทียบเคียงฎีกาไหนอย่างไรมีนะครับ ในกรณีที่มีการกล่าวอ้างหรือมีการใส่ร้ายป้ายสีกันมันต้องเป็นกรณีระบุชื่อสกุลและก็นำสืบให้ถึงความเป็นตัวตนของคนที่ถูกใส่ร้ายถ้าเป็นการกล่าวอ้างชื่อเล่นชื่อย่อนะฮะก็ไม่เข้าข่ายความผิดมีฎีกานะครับวางมาตรฐานไว้ คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งห้าหนึ่งสามทับสองห้าห้าหนึ่ง เป็นกรณีใส่ความต่อบุคคลที่สามโดยประการที่น่า จะทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียงดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังอาจจะเป็นความผิดหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองหกและมาตราสามสองแปดนั้น จะต้องได้ความว่าการใส่ความดังกล่าวนะครับได้ระบุถึงตัวบุคคลผู้ถูกใส่ความ เป็นการยืนยันได้แน่นอนว่าเป็นใครนะครับ และหากไม่ระบุ ถึงผู้ที่ถูกใส่ความโดยตรงการใส่ความนั้นก็ต้องได้ความว่าหมายถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โดยเฉพาะ และความผิดหมิ่นประมาทที่ได้กระทำโดยการโฆษณาทางหนังสือพิมพ์นั้นต้อง พิเคราะห์ข้อความที่ลงในหนังสือพิมพ์ ตามคำฟ้องเท่านั้นว่าผู้อ่าน หรือผู้ฟังในกรณีที่เราบอกว่ามีการพูดถึง YouTube นะถ่ายสดทอดสดไลฟ์สดนะครับ สามารถได้ทราบได้ว่าบุคคลที่ถูกกล่าวอ้างนั้น เป็นบุคคลที่พูดถึงเป็นผู้ใดเพียงแต่บอกว่าชื่อนี้พลตำรวจโทนี้ ก็ไม่อาจระบุถึงได้นะครับ ข้อความที่มีการพิมพ์ในหนังสือพิมพ์บอกว่าผู้บังคับการพ กองบังคับการหมายเลขห้าที่กำลังเกษียณในปีสองห้า สี่หกได้ไปสามล้านบาท ทำทุนหลังเกษียณนะกรณีไปกล่าวหาว่าเขาเนี่ยนะครับ รับสินบนหรือว่ารับเงินโดยมิชอบ นั้นไม่ได้ระบุชื่อโดยชัดแจ้ง ว่าเป็นผู้ใด ชื่อระบุเป็นเพียงอักษรย่อเท่านั้น และไม่ได้ระบุนามสกุลทั้งสถานที่ทำงานก็ไม่ชัดเจนว่าที่ใด บุคคลทั่วไปที่อ่านย่อมไม่สามารถทราบและเข้าใจได้ว่าอักษรย่อพอพานนะครับหมายถึงผู้ใดและเป็นเรื่องจริงตามที่ลงหนังสือพิมพ์หรือไม่ หาก ต้องการรู้ความจริงความหมายเป็นผู้ใดต้องไปสืบเสาะค้นหาเพิ่มเติมทั้งไม่แน่ว่าหลังจากการสืบเสาะค้นหาเพิ่มเติมแล้วจะได้รู้ ว่าเป็นตัวโจทย์หรือไม่ จริงหรือไม่อย่างไรและหากหลังจากสืบเสาะแล้วทราบว่าหมายความถึงโจทย์ ก็ไม่อาจทราบได้ว่าข้อความที่ลงพิมพ์แต่ความหมายจากที่บุคคลนั้นได้สืบเสาะค้นหาข้อเท็จจริงมาในภายหลัง หาได้ทราบว่าความหมายถึงโจทย์โดยอาศัยข้อความหนังสือพิมพ์ท้ายฟ้องไม่ ลำพังข้อความที่ปรากฏในหนังสือพิมพ์ตามสำเนาเอกสารท้ายฟ้องดังกล่าวยังไม่เป็นข้อความที่หมิ่นประมาทโจทก์ก็คล้ายกันครับในกรณีที่มีแนวบรรทัดฐานของศาลฎีกาที่มีการระบุชื่อ เล่นนะฮะและก็ที่ที่เคยทำงาน เช่นเดียวกันครับในกรณีที่ดร.เทอดศักดิ์นะฮะได้ พูดใน YouTube นะครับพูดในการทำคลิปทำวิดีโอไปแล้วบอกว่า นายพลตำรวจนะนายหนึ่งที่บอกว่าไม่ได้หมายถึงพลตำรวจโทชัดนะครับ ข้อความที่ก็พูดว่าอดีต นายตำรวจไทยยศพลตำรวจโท ซึ่งเคยเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลที่ผ่านมาเป็นผู้ประสานงาน บงการฆ่า พลตรีขัตติยะสวัสดิผลนี่คือข้อความที่ดร.เทอดศักดิ์ได้พูดในการทำ YouTube ในการทำวิดีโอนะฮะแล้วก็มีการนำไป เผยแพร่ในยูเว็บไซต์ YouTube นะครับ โดยใช้ข้อหัวข้อที่ให้คนเข้าไปดูว่า เปิดเบื้องลึกใครฆ่าเสแดง ในเรามีเขาในเขามีเราแน่นอนครับหลังจากนั้นก็มีการเดือดนะฮะ อดีตรัฐมนตรีนะฮะพลตำรวจโทชัดก็ได้ยื่นฟ้องดร.เทอดศักดิ์เจียมจิตนา แน่นอนครับศาลชั้นต้นยกฟ้องและเมื่อวานนี้อ่านคำพิพากษาดร.เทอดศักดิ์เจียมจิตนาพร้อมทีมงานได้เดินทางไปที่ศาลจังหวัดเชียงรายเพื่อไปฟังคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ภาคห้า ปรากฏว่าศาลได้อ่านคำพิพากษาแล้วยกฟ้อง ยืนตามศาล ชั้นต้นแน่นอนครับในชั้นนี้ดร.เทอดศักดิ์ก็ถือว่าไม่มีมลทินติดตัวนะครับส่วนกรณีดังกล่าวการกระทำในการร้องทุกข์กล่าวโทษของพลโทพลตำรวจโทชัดและก็การยื่นฟ้องต่อศาลจังหวัดเชียงรายนั้นเป็นความผิดทางอาญาหรือไม่อย่างไรนั้นแน่นอนครับก็ผมในฐานะฝ่ายกฎหมายก็ต้องดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ถ้าหากเข้าข่ายนะฮะอย่างที่ผมพูดมานะครับตามมาตราหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่และมาตราหนึ่งเจ็ดห้ามาตราหนึ่งเจ็ดเจ็ดมาตราหนึ่งแปดศูนย์ก็ต้องยื่นฟ้องต่อศาลในความผิดทางอาญา ในคดีดังกล่าวนั้นนะจากการสืบพยานนะสืบทราบว่าได้มีการ ออขอค่าเสียหายในส่วนทางแพ่งคือฟ้องทางแพ่งด้วยสิบล้านบาท และศาลก็ยกฟ้องด้วยแน่นอนครับการที่ดร.เทอดศักดิ์ถูกฟ้องต้องเสียค่าใช้จ่ายในการว่าจ้างทนายค่าเดินทางค่าคัดถ่ายเอกสาร ค่าเสื่อมเสียชื่อเสียงเกียรติยศวงศ์ตระกูลนะครับในส่วนนี้ก็มีสิทธิ์นะฮะเป็นสิทธิ์ในกรณีถูกละเมิด ก็ต้องยื่นฟ้องต่อศาล เรียกค่าเสียหายเช่นเดียวกันนะครับได้ข่าวว่าฟ้องเยอะเหมือนกันหลายหลายสิบล้านนะครับก็แน่นอนครับเป็นกรณีที่มีความผิดเกิดขึ้น เป็นข้อพิพาทเกิดขึ้นถ้าหากว่าเราไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นการกล่าวอ้างถึงบุคคล ใดหรือคนไหนนะครับถ้าเราไปโมเมว่าเป็นตัวเองนะเราไปเบิกความยืนยันข้อเท็จจริงมันก็เป็นการเบิกความเท็จ เรื่องนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับหลังจากที่มีการอ่านคำพิพากษาแล้วมีการคัดถ่ายเอกสารก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบของฝ่ายกฎหมายและผู้เชี่ยวชาญด้านคดีความนะครับเพื่อที่จะดำเนินการเขียนคำฟ้อง และก็ยื่นฟ้องต่อศาล ก็แน่นอนครับเมื่อมีความผิดเกิดขึ้น และเป็นความผิดที่เข้าข่ายความผิดทางอาญา และกรณีมีการกระทำที่เป็นกรณีกระทำละเมิดต่อบุคคลถ้าหากบุคคลที่ถูกกระทำถูกโต้แย้งสิทธิ์ได้รับความเสียหาย ต่อชื่อเสียงก็ต้องเรียกร้องค่าเสียหายต่อไปนะครับก็เป็นกรณีที่ต้องติดตามต่อไปนะฮะถ้าหากมีผล การดำเนินการเป็นประการใดมีการยื่นฟ้องเมื่อไหร่ก็จะออกมาไลฟ์สดให้พี่น้องได้รับทราบ กรณีดังกล่าวไม่ใช่เป็นการประจานหรือว่าไขข่าวทำร้ายชื่อเสียงบุคคลใดนะฮะเป็นกรณี นำข่าวออกมาเพื่อให้พี่น้องได้ทราบถึงความเคลื่อนไหวของบุคคล ที่มีชื่อเสียงทางสังคมเป็นอดีตรัฐมนตรีและเป็นเน็ตไอดอลนะฮะดร.เทอดศักดิ์นะและก็ได้ข่าวว่าเป็นบุคคลที่มีรายชื่ออยู่ในบุคคลที่จะรับการสรรหานะครับ เป็นสมาชิกวุฒิสภาในสองร้อยคนนะครับที่คสช.ต้องคัดเลือกให้เหลือห้าสิบคนแน่นอนครับในขั้นตอนในการคัดเลือกก็มีบุคคลหลายคนนำคำฟ้องเรื่องดังกล่าวนี้มา มาคัดค้านมาแจกนะผู้สื่อข่าวที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเอามาโจมตีเทอดศักดิ์ว่าไม่สมควรที่จะเป็นบุคคลที่รับการคัดสรร หรือการคัดเลือกรับเลือกระหว่างผู้สมัครด้วยกันเอง ก็มีการกระจายข่าวออกไปนะครับก็เกิดความเสียหายเช่นเดียวกันในเรื่องนี้ ดร.เทอดศักดิ์ก็ได้นำข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในที่จังหวัดเชียงใหม่มาปรึกษาผมว่ามันก็เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงแต่คนที่เอาคำฟ้องเอาเอกสารไปไขข่าวไปแจกนะผู้สื่อข่าวไปแจกประชาชนเนี่ยต่อต้านในการที่ดร.เทอดศักดิ์ ไปสมัครรับเลือกเป็นวุฒิสมาชิกตัวแทนของจังหวัดเชียงใหม่ในนามองค์กรนะฮะมูลนิธิ ก็เป็นเหตุทำให้ดร.เทอดศักดิ์เสียหายเช่นเดียวกันก็มีการบันทึก ไว้เป็นหลักฐานเช่นเดียวกัน ก็เป็นกรณีที่ดร.เทอดศักดิ์ต้องใช้สิทธิ์ในทางศาลเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเองและเอาบุคคลที่กระทำความผิดมาลงโทษต่อไปพี่น้องครับมีข่าวใหม่เกิดขึ้นในสังคมถ้าหากเป็นกรณีที่เข้าข่ายความผิดหรือไม่อย่างไรผมก็นำมาไขข่าวเอามาตีแผ่ด้านข้อกฎหมายให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจพี่น้องประชาชนว่าการที่เราจะใช้สิทธิ์ในทางศาลก็ต้องพิจารณาให้รอบคอบ ว่ามันเข้าองค์ประกอบความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิดชัดเจนหรือไม่ถ้าหากเราไปฟ้องบุคคลอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวชัดเจน มันก็อาจจะเข้าข่ายเป็นการกรณีนำความเท็จ ไปฟ้องผู้อื่นต่อศาลก็เป็นการฟ้องเท็จได้ถ้าหากเบิกความ เราไปยืนยันว่าบุคคลที่เราไปแจ้งจับไปฟ้องเป็นคนร้าย มันก็เป็นการเบิกความยืนยันข้อเท็จจริงทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย และก็ถ้าหากมีการนำสืบพยานหลักฐานที่ มิได้มีอยู่จริงหรือว่า มินเม ในทางที่เป็นหลักฐานเท็จก็ถูกฟ้อง อีกเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นกรณีที่พี่น้องต้องใช้สิทธิ์โดยสุจริตนะครับการใช้สิทธิ์ถ้าหากเราใช้สิทธิ์โดยสุจริตและเป็นการใช้สิทธิ์โดย เบื้องต้นในขั้นพื้นฐานให้การรับรองคุ้มครองไว้ตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องมันก็ไม่เป็นความผิดนะฮะแต่ถ้าหากใช้สิทธิ์เกินเลย และก็เป็นกรณีที่ ทำให้บุคคลอื่นได้รับความเสียหายก็เป็นการโต้แย้งสิทธิ์คนอื่น ก็ต้องถูกดำเนินคดีเช่นเดียวกันพี่น้องครับมีข่าวใหม่เกิดขึ้นออกมาไขข่าวไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้พี่น้องได้รับทราบรับชมและรับฟังทั้งปัญหาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย หากพี่น้องคิดจะทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนครับครับสวัสดีครับ